เธอมีปัญหาอะไรกับฉันไหมอะตะปุด ถึงซาอะไรฉันหรือเปล่า ไม่ฉันเล่นเธอเล่ทุกวันฉันออกจากหมู่บ้านมา เอา แล้วชีวิตฉันดีฉันได้ผัวดีผัวฉันเสือให้ล่ะไอ้เธอไม่น่ามาอึ้งซาฉันเธอกระโหลฉันเหนื่อยมาขนาดเธอไม่แลปุ่มหลังฉันมั่งว่าฉันปลำเงินมันปลือว่าฉันได้ถึงขนาดนี้ เธอไม่คิดมั่งว่าฉันห้าผัวกันมาขนาดไหนว่าอีได้ผัวที่ดีสักคนน่ะไม่ใช่ฉันสร้อยดาวได้มาที่อะไรล่ะคนมันเกิดจากการลองพิษลองโทกลองพิษลองโทก ฉันพยายามหาผัวมากี่คนแล้วคนนี้ไม่ดีทุ่มคนนี้ไม่ดีทุ่มทุ่มกับเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยจนพบผัวที่ดีที่สุดเราไม่จำเป็นต้องอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งถ้ามันเบลอกับเราเข้าใจไหมล่ะนี่พอพบที่ดีกับปุ๊บเนี่ยมันก็เสือบานให้ ไปแต่ไม่ต้องมาหนังอึ้งซาอยู่ไปหาผัวดีๆสักคนเธอไม่ต้องทำงานก็ได้ หาผัวร้อยร้อยสักคนก็พอแล้วฉันไปแล้ว ก็ถ้าอยากได้เกะอยู่เก๋ๆฉันก็เข้าไปเล่ปาล์มสปริงไบอยู่ข้างในบ้านบายบายเพน2 ล้านว่า3 ล้านว่ามีมดไปตาไปเอาพัวมาก่อนถึงก่อนเข้ามาแล่บ้านแต่ว่าถ้ามีเบี้ยอยู่แล้วเข้าไปเลยได้เลยฉันไปแล้วเข้ามาแล่มาตาเดี๋ยวป้าไป เธอตามฉันมาตาทับปุดและก็ท่านผู้ชมขานี่พาไปแล่ปาล์มสปริงไบร์ทค่ะอยู่เทเซนสนามบินหาดใหญ่นะค่ะจากสนามบิน5 นาทีนี้พาไปแล่บ้านแฝดก่อนบ้านแฝดหลังนี้อารมณ์มันบ้านเดียวเลยเธอข้างในพื้นที่ใช้สวยก็กว้างศุภาลัยออกแบบดีเลือกเกินเธอเลยข้างในนี่คือกว้างมากเนี่ยนี่ครัวนี่เธอได้แกงวันหนึ่ง65แกงก็เธอแกงได้พอครัวเขาใหญ่โตหลังนี้คือ4 ห้องนอน3 ห้องน้ำค่ะ นะคะนี่ชั้นล่างสำหรับผู้สูงวัยใครมีคนแก่ก็อยู่ชั้นล่างได้นี่ข้างบนห้องนอนห้องใหญ่แบบ master room เขากว้างมากเธอเลยแต่นี้ถ้าฉันเป็นไม้อยู่เดี๋ยวฉันอยู่ไม่ได้แน่ฉันต้องอยู่กับพวก6-7 คนนี่มีแบ่งเป็นโซนทำงานได้ในห้องนอนห้องเดียวนะคะและก็มีห้องน้ำในตัวเรียบร้อย นี่อีก2 ห้องข้างบนอีทำเป็นห้องนอนก็ได้เป็นโยกงโยกะเป็นไฮโลก็ได้แล้วแต่ก็แล้วแต่แต่มีทำเป็นพลืนนะอันนี้ก็สไตล์แรกมีห้องน้ำเรียบร้อยหมดข้างๆไกเธออีโปกดีปงดีปรีไรได้หมดส่วนบ้านแฝดอีกหลังหนึ่งนี่ก็คนละแบบกันลาวอันนี้มี3 ห้องนอน3 ห้องน้ำข้างล่างแน่นกว้างเธอแน่นโล่งแบบสมาชิกครอบครัวไม่กี่คนถึงว่า <laughs> อีมานอนในนี้ก็ได้เพื่อหลบกับพัวแผ่ใจกับประชดนอนในห้องน้ำตึงนี้พาไปเลยข้างบนข้างบนก็กว้างเหมือนกันคือเทนีออกแบบด้วยแบบสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญเพนนะศุภาลัยเธอเข้าใจไหมนั่นเลยเธอเลยแต่นี้ มันขาวมันโล่งมันสะอาดตาไปหมดเลยอยู่ทำเลดีกันลาตรงนี้คือแค่สนามบินนิดเดียวนะคะนี่พื้นที่ข้างบนค่ะท่านผู้ชมค่ะเข้ามาแลกกันก่อนได้มีตั้งแต่3 ล้านว่าอันนี้3.7 ล้านนะและก็2 ล้านว่าส่วนอีกแบบหนึ่งถ้าเธอต้องการแบบสไตล์ทาวน์โฮม นี่ก็กว้างมากค่ะ นี่2 ล้าน 2เองเถอะเข้ามาตามาแลก่อน นี่ก็สามห้องนอนสามห้องน้ำ ข้างหลังมีห้องน้ำ ข้างบนสามห้อง นี่อารมณ์แบบว่านั่งกุ๊กกิ๊กกับผัวอะไรต่างๆ บ้านเขาเรียมบอยนี่ ปาล์มสปริงไบร์ทนี่ เธออีกุยใจสดใจเลยก็เข้ามาแหลงกับเจ้าหน้าที่เขาได้หมดนี่
นี่แหละ ฟิตเนสก็มีเรียบร้อยหมด มีคลับให้ออกกำลังกายได้บายใจหมด เธอเนี่ยเลือกสังคมที่ดีก็เธอมาเข้ามาแลได้ ที่ปาล์มสปริงไบร์ท อยู่เส้นสนามบิน แค่สนามบินหาดใหญ่นี่ จากสนามบินมา 5 นาทีได้ เธอเข้ามาแลได้ เธอสงสัยอะไรตรงไหนก็เธอยกหูถามทีมงานเจ้าหน้าที่หรือทักไปที่เพจนี้ก็ได้เธอ มีตั้งแต่ 2 ล้านหวา 3 ล้านหวา บ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์ แล้วแต่เธออีเลือกเป็นสไตล์แบบไหน เข้ามาแลกันก่อน บ้านมันถูกออกแบบบาย เพราะเป็นบ้านในเครือศุภาลัย เรื่องออกแบบคือ number one ความคงทนแข็งแรงคือ number one นะ แวดล้อมดี number one เข้ามาแลได้ค่ะ ปาล์มสปริงไบร์ท สนามบินหาดใหญ่ค่ะ